โอ้ยน่ารักมากทุกคน เต้นกันยาวๆไป สนุกมาก คือแบบไม่อยากละสายตาเลย มันสนุกจริงๆนะทุกคน เมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้าง น่ารักเนอะ ช่วงคอนเสิร์ต ช่วงอะไรอย่างเงี้ย สนุกทุกช่วง น่ารักทุกช่วงอะ คือมีความรู้สึกว่าเวลาสั้นมากทั้งๆที่เขาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ โหยแบบสุดจัด แล้วปายเนี่ยสุดมาก ปายก็เล่นหลายชั่วโมงเหมือนกัน คือแบบทุ่มสุดตัวค่ะ เต็มที่วันเกิดใครละจ้าเนาะ แล้วเวลาที่เขาขึ้นเวทีด้วยกันนี่น่ารักอะ่ะ สนุกจริงๆ คนโก้ก็เดินตามนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้เวทีก็กว้างกว้างนะ บางทีเวทีกว้างยังเดินชนกันเลยอะ คือด้วยความเดินตามอะเดินตามปายปายมองไม่เห็นดะปายถอยหลังก็ชนมั่งอะไรแบบเนี้ย แล้วเวลาเขาเต้นกันเนี่ย ปายคือผู้นำเต้นเลยนะ ธนดลเขาจะเต้นตามเขาจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเต้น แล้วยิ่งเพลงสไตล์ของปายเนี่ย นุกนี่ไปไม่เป็นเลย ไม่เหมือนหมอลำไง เหมือนเบิ้ลน่ะ ต้องสไตล์หมอลำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ
เอากระป๋องมาเห็นเป็นกองชุดกองห้องเป็นคุกฟ้าหมอเป็นแชกระเดือนละกันละบังอีแม่เอาลอกเป็นรถแค่อยู่กี่ออกมาจังปีจังรอพอใส่จนให้บ้านอยากไล่เอิ้นคอยเอิ้นดาพาลังเทียนกะโยนสักกะเบือมาแทนโยว่าบังนักดนตรีใหญ่
ขอเพลงยังก็ได้
ขอจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอจัดให้ทันทีขอเพลงกับมียินดีจัดให้รถแห่รถโยทำการแสดงยามใดมากันมวนเหมือนบ้า
ลองลองลอง
ขอเพลงยังก็ได้
ลองลองลอง
ขอจัดให้ตามใจ
ว่าแต่
ขอจัดให้ทันทีขอเพลงกับมียินดีจัดให้รถแห่รถโยทำการแสดงยามใดมากันมวนเหมือนบ้า รถแห่รถอยู่ทำการแสดงยามใด
ว่ากันมวนเบิดบ้าสองมือขึ้นมาเรียกฝนกันหน่อยจ้าเฮ้สองมือสองมือ
ฝนตกฝนตก
เป็นลูกชาวนา ลงไปไฟแน่นอนจะเป็นบาปเป็นจันในซอยอีพอใช้นา
ก็ใช้นา
ตกมาปีนี้คือแรงให้โนนาฝนน้ำบ่อกับพอใส่นา
เฮ็ดจังไดว่า
ฝนจังสิตก ไปกันจำเพลงครูสอน
ตอนเรียนอนุบาลที่ไก่
โต เคยร้องเต้นเต้นโต มาเอิญฝนช่วยกันช่วยกัน
ฝนเทลงมา
เทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
อามิโก้เตรียมตัวอามิโก้เตรียมตัว หน้าเวทีช่วยกัน
ช่วยกันมาฝนเทลงมา
ให้หน้า
ให้ส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์กันกับฉันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะรักกับเธอสักวันนะเธอนะคนดี
เธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยบอกแม่คุณเอ๋ยไม่เคยรักมันหายใจถูกสะกดมนต์ตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหมเอาไป
เธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้า
เทวดาพักใส
ของใจ
ของใจเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยรักมันหายใจถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหมช่วยกันป่ะ
เธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพัดใจเธอเป็นคนของใจ จะรับไว้
รับไหวหรือเปล่า